สวัสดีค่ะ ชื่ออีฟนะคะ วันนี้มาปรึกษาคุณหมอนะคะ เรื่องการจัดฟันแบบใสค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยอีฟเคยผ่านการจัดฟันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าฟันเนี่ยเกิดอาการเกแล้วก็เคลื่อนด้วยทำให้ฟันไม่สวยเหมือนเดิมแล้ว ตอนนี้นะคะก็มีวิธีการจัดฟันแบบใหม่ค่ะ ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆที่ยังไม่เคยจัดฟันค่ะ จัดวิธีนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับวิธีการรักษานะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับเวลาที่เราเข้ามาหาคุณหมอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณหมอก็จะส่งพิมพ์ฟันค่ะ ส่งไปไกลถึงอเมริกาเลย แล้วหลังจากนั้นนะคะ ทางอเมริกาค่ะจะส่งแผนการรักษากลับมาให้ที่ประเทศไทย เพื่อให้คุณหมอนะคะ อธิบายวิธีแผนการรักษาค่ะ ให้กับเราพร้อมกับนัดรับเครื่องมือด้วยค่ะ ง่ายแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ได้เครื่องมือที่ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ค่ะ และอีฟก็ได้มั่นใจนะคะกับ Smile Signature สาขาของ เซ็นทรัล เวสต์เกต นะคะ ซึ่งหาได้ง่ายๆเลย ชั้น สอง ค่ะ ตรงข้ามกับวัตสันนะคะสำหรับคนที่สนใจนะคะ อยากจะมีฟันสวยแบบอีฟค่ะ สามารถมาติดต่อได้เลยนะคะ ที่ร้านคุณหมอใจดีมากๆเลยนะคะ สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ข้างล่างนี้ค่ะ